สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ Super Thanks นะคะ ค่าขนมต่างๆ การดูโฆษณาไม่กดข้าม การคอมเมนต์ให้กำลังใจกันในทุกๆคลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากนะคะนิดนึงนะคะ ในเรื่องของช่องใหม่ของหน่อยนะคะ Kulyada Love เจ็ดแปดเก้า ซึ่งหน่อยจะทำเกี่ยวกับเรื่องทั่วไป เรื่องความรัก เรื่องอ่าความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งหน่อยก็พยายามที่จะทยอยลง แต่ก็ แต่ก็ยังไม่ไม่สม่ำเสมอเท่าเท่าเท่าช่องนี้ เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับในเรื่องของการทำช่องนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการ งานประจำนะคะ ซึ่งภารกิจก็ค่อนข้างที่จะรัดตัว ส่วนใครที่ติดต่อมาดูดวงส่วนตัวกับหน่อยก็ต้องขออภัยในการตอบช้าหรือว่าคิวรันนะคะ เพราะว่า เนื่องจากเวลาของหน่อยค่อนข้างที่จะกระชั้นชิด รับได้เวลาไม่กี่คิวค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์หน่อยทำงานประจำนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ สวดมนต์ชุดใหญ่หมดไปครึ่งวันละนะคะ แต่แต่แต่ละวันแต่ละภารกิจนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูในช่องนี้นะคะ เป็นเหมือนข้อมูล เป็นเหมือนกับ guideline ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งโอเค ในวันนี้นะคะ หน่อยจะใช้ไพ่ สำรับวันนี้สีชมพูนะคะ วันนี้สดใสหน่อยนะคะ Lucky อะไรเอ่ย Lucky in Love นะคะ Tarot นะคะ Lucky in Love Tarot นะคะ ในการมาเปิดไพ่ ซึ่งวันนี้มีหัวข้อเรื่องหรือยัง ยังไม่มีนะคะ เปิดอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆ โดยที่ในวันนี้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ดูตัวตนของคุณ แล้วก็ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ให้ไพ่บอกเล่าต่อไป เดี๋ยวหน่อยขอดูตัวตนของคุณก่อน นะคะ ไพ่เล่นแสงดีมาก วิบวับวิบวับ โอเค เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตดูตัวตนของคุณก่อนห้าใบ หาสมดุล สองเหรียญ กังวลใจ นะคะ หาสมดุล กังวลใจ เหมือนคุณอยู่ในเส้นทางที่มีความพยายามในการที่จะนะคะทำอะไรที่มากกว่าสองอย่างนะคะ แล้วก็คุณโอ้โห ทั้งนักกลยุทธ์ ทั้งผู้นำ นะคะ ทั้ง The Emperor นะคะ ทั้งราชินีดาบ คุณไม่ธรรมดาแน่นอน พลังงานของคุณแข็งแกร่ง แล้วก็อันนี้น่าจะ The Star เนาะ อื้อหือ ไพ่เมเจอร์มาถึงสามใบ ตัวตนของคุณไหนดูใต้สำรับ ความสัมพันธ์ อืม หน่อยว่านะ ใต้สำรับก็ The Lover หน่อยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่คุณอาจจะได้พบเจอคู่ภารกิจ พบเจอสังคม พบเจอกัลยาณมิตร หรือคนที่จะพาคุณนะคะ ไปสู่เส้นทางที่คุณได้ เลือกสรร หรือว่าเหมือนกับณเวลานี้ค่ะ มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องราวของการที่คุณอาจจะไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ อีกต่อไปเส้นทางของคุณเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นทั้งนะคะ The Emperor หน่อยว่าคุณพบเจอองค์ครุครูบาอาจารย์นะคะ ที่จะนำพาแล้ว หรือบางคนตอนนี้อาจจะเป็นองค์ครุครูบาอาจารย์ หมายถึงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้นำ เป็นผู้ที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ พร้อมที่จะเป็นผู้นำของคนอื่นๆนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็เดอะสตาร์ หน่อยว่าคุณมาในเส้นทางของการเป็น จะบอกว่าอะไรอะ เส้นทางของนักบำบัดเหรอคะ หรือว่าคนที่มีเซนส์ในเรื่องของเอ่อการหยั่งรู้ในเรื่องของการมองคนออก การรู้ว่าควรที่จะพูด ที่จะสื่อสาร ที่ใช้ ที่จะใช้นะคะ วิธีการในการที่จะนะคะ แสดงนะคะ ออกไปให้กับคนอื่นๆอย่างไร โอ้โห ทุกคนคะ หน่อยจะบอกว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณหนักแน่นมากๆ มีไพ่ minor แค่ใบเดียวนะคะ คือสองเหรียญ นอกนั้นไพ่ major หมดเลย The Lover The Moon อ้อโทษทีค่ะ มีสองใบที่เป็น minor นะคะ นอกนั้นเป็น major นะคะ major ก็คือ The Lover The Moon นะคะ The Emperor แล้วก็ The Star The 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 ทั้งนั้นเลย ไพ่ใหญ่นะคะ แสดงว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ กระบวนการของคุณตอนนี้ค่ะ มันเข้าสู่กระบวนการยกระดับที่เปลี่ยนแปลงเส้นทาง เปลี่ยนแปลงวิถีคุณไปแบบชัดเจนแล้ว แต่ว่าคุณก็ยังควบนะคะ คุณก็ยังเหมือนกับดำเนินชีวิตไปโดยที่นะคะ ปรับสมดุลให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ คุณมีความ balance ในตัวเอง คุณเป็นนักจัดการ คุณเป็นนักกลยุทธ์ คุณเป็นคนที่รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ มีหยินหยางในตัวเอง เป็นคนที่สามารถที่จะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ว่าณเวลาเนี้ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยก็คือการที่คุณเป็นคุณ การที่คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ สามารถที่จะเข้ามาในเส้นทางของการปฏิบัติสายจิตวิญญาณ หรือว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองอะมีเซนส์สัญชาตญาณ มีญาณหยั่งรู้ หรือสามารถที่จะมีความคิดที่แยบยลมีกลวิธี มีความ ชัดเจนในตัวเองเนี่ยมากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้ว่าคุณจะนะคะ เรียบเรียงคำพูด เรียบเรียงความรู้ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณหามาได้ สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาเนี่ย ในการที่จะเผยแพร่ ในการที่จะบอกต่อ ในการที่จะเป็นผู้นำให้กับคนอื่นๆได้อย่างไรนะคะ เพราะมีทั้ง The Star The Moon ความมืดนะคะ แล้วความสว่าง คุณเป็นคนที่มีแสงออร่า คุณเป็นคนที่มีความเปล่งประกาย ทั้งในเรื่องของพลังภายใน บุญบารมี หรือแม้แต่กระทั่งคุณอาจจะเป็นชาวแสงนะคะ เป็นคนที่มาเพื่อทำภารกิจ เมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้แล้ว ไม่สามารถที่จะอยู่กับที่ได้แล้ว มันต้องมีการพัฒนา คุณจะมีเหตุการณ์อะไรที่เหมือนกับมันตีกรอบ มาบังคับให้กับคุณต้องลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ หรือจักรวาลค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมตีกรอบให้กับคุณ แล้วคุณก็ก้าวเข้ามาในเส้นทางสายนี้นะคะ อย่างชัดเจน บางคนก็อาจจะเข้ามาเพราะด้วยเหตุการณ์ที่มันทำให้เกิดความกระทันหัน เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เหตุการณ์ที่บางทีอาจจะมีคนนะคะ ชักนำเกื้อหนุน หรือว่าชักชวนเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะเข้ามาแบบงงๆ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่ทำให้คุณได้เข้ามาอยู่ในเส้นทางสายนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเข้ามาในลักษณะที่เหมือนกับมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง มาพินิจพิจารณาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น พอได้เรียนรู้ได้ตระหนักได้เข้ามาในสู่เส้นทางของการใช้ การปฏิบัตินะคะ การสื่อสารนะคะ กับองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจักระนะคะ หรือว่าในเรื่องของการปฏิบัติให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในเส้นทางสายนี้ได้แบบ ได้แบบน่ามหัศจรรย์ บางคนไม่ได้ตั้งใจอยากที่จะเข้ามา แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทั้งสังคมก็ดี กัลยาณมิตรก็ดี คลิปต่างๆที่เด้งมาให้ได้รู้ก็ดี หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ พบเจอคนที่เข้ามาเหมือนกับเป็น คนที่ชักนำเกื้อหนุนหรือนำพานะคะในความสัมพันธ์ทุกๆอย่าง อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในเนื้อในในเรื่องของแบบพลังงานบวกก็ดี แต่เอาเป็นว่าเมื่อคุณเข้ามาในเส้นทางสายนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเก็บ นะคะสิ่งดีๆเอาไว้ อยากที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆ บางคนก็อาจจะมาทำช่องเหมือนหน่อย ได้รู้ในเรื่องของพอดูบ่อยๆเข้า จากเมื่อก่อนที่ดูคลิปในเรื่องของการอ่านไพ่ในเรื่องของสายจิตวิญญาณในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาการปฏิบัติดูคลิปเพื่อที่จะให้เหมือนกับเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองแต่ว่าปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่าคุณก็สามารถที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้งสามารถที่จะสื่อสารนะคะบอกกล่าวหรือสามารถที่จะทำในช่องของตัวเองได้นะคะ The Star เป็นการเหมือนกับนำประสบการณ์ต่างๆมาบอกมากล่าวมาเล่าบางคนก็อาจจะไปลงเรียนคอร์สนะคะต่างๆได้พบเจอกัลยาณมิตรครูครูบาอาจารย์นะคะเป็นการ เปิด การมองเห็นเปิดเขาเรียกว่าเปิดขุมทรัพย์เปิดความ สามารถของตัวเองให้มันเหมือนกับโดนกระเทาะออกมามากยิ่งขึ้นบางคนก็อยากที่จะเป็นในเรื่องของคนที่ออกมาสื่อสารนะคะให้กับคนอื่นๆเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยมีประโยชน์นะคะมี มี มีคุณประโยชน์สำหรับคนอื่นๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำช่องหรอกค่ะแต่ว่าเป็นในลักษณะของเป็นที่ปรึกษาเป็นเหมือนกับศิลานีเป็นเหมือนกับคนที่คนรอบข้างเมื่อพบเจออุปสรรคปัญหาหรือคนรอบข้างถ้าเขามีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหรือในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความเชื่อความศรัทธาตรงนี้เขาก็พร้อมเขาก็จะมาหาคุณแล้วคุณก็พร้อมที่จะเป็นเหมือนกับคนที่ให้คำปรึกษาคนให้ความชี้แนะเหมือนกับ สัญลักษณ์ signature ของคุณมันจะกลายเป็นคุณจะกลายเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อมีเป็นคนที่ สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือว่าสามารถที่จะให้ความรู้กับคนอื่นๆได้นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องได้แบกรับภาระความรู้สึกของตัวเองมีความมืดดำมีความมืดมนมีความไม่ชัดเจนนะคะหาทางออกไม่เจอแต่เมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะสิ่งที่คุณเพียรพยายามปฏิบัติสิ่งที่คุณทำมาน่ะมันกำลังจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในเส้นทางชีวิตของตัวเองที่ได้เลือกที่ได้เดินในครั้งนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยจะใช้ไพ่ญาณโลกนะคะ มาขยาย นะคะว่าเส้นทางชีวิตของคุณ การเป็นผู้ตื่นรู้การเป็นคนเป็นผู้นำการเป็นผู้ที่มาเพื่อที่จะเหมือนกับ ใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ที่มีของตัวเองในการที่จะทั้งพัฒนาตัวเองไปด้วย แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ให้คำแนะนำคนอื่นๆ ยิ่งคุณได้บอกกล่าว ยิ่งคุณได้ รู้สึกว่าได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้เป็นการพัฒนา แล้วก็ต่อยอดมากยิ่งขึ้น เหมือนคนยิ่งให้ยิ่งได้อะค่ะ การที่เรายิ่งเป็นผู้ให้ ให้ในสิ่งที่เรารู้มันเป็นอะไรที่กว่าจะได้องค์ความรู้นี้มายากเหลือเกิน แต่คุณก็มาให้ อยากที่จะให้คนอื่นๆด้วยการไม่คาดหวังสิ่งใด และเมื่อคนอื่นๆได้รับประโยชน์ไป คุณจะรู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ คุณได้ฝึกฝนพัฒนา คุณได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขา บางคนก็อาจจะทำในลักษณะของอ่า ในเรื่องของการให้คำปรึกษาในช่องเหมือนกับแบบ การอ่านไพ่ การให้คำปรึกษา การให้ความรู้ในเรื่องของอ่า การพัฒนาตัวเองนะคะ ต่างๆ หรือว่าการปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้ บางคนก็ไม่ได้อยากทำช่องใดๆ ก็เป็นในลักษณะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หน่อยว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะ ได้สัมผัสอย่าง รวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นว่าเส้นทางที่คุณดำเนินมาเนี่ยนะคะ เป็นเส้นทางที่จะช่วยในเรื่องของการ อ่า เหมือนกับ อื้อหือ เสื่อมถอย คุณเป็นคนที่เห็นไหม เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผล การแจกข้าวฟรีนะคะ ชื่อเสียงก็มาเห็นไหมคะ เดอะสตาร์นะคะ เดอะสตาร์ การเป็นบุคคลที่มีคนรู้จักหรือมีชื่อเสียงในเรื่องนั้นๆ ในเส้นทางสายนั้น ไม่จำเป็นต้องออกกล้อง ไม่จำเป็นต้องใช้สื่อโซเชียล แต่คุณก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเส้นทางที่ อ่ะ ห้าใบแล้วเนาะ ดูใต้สำรับ เหนือความคาดหมาย เห็นไหมคะ หน่อยบอกแล้วว่ามัน มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะ หน่อยว่าคุณกำลังจะ ได้ เหมือนมีการ เขาเรียกว่ามีการปรับครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าไพ่เมเจอร์มาเยอะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมา มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า อ่า เล่นตัวเหรอ ไม่ใช่เล่นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน ไม่สามารถที่จะต่อล้อต่อเถียง ไม่สามารถที่จะขอผ่อนผันได้อีกแล้วอะนะคะ เส้นทางสายนี้มันถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้องค์ความรู้ที่คุณสะสมมา มันถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้สิ่งที่คุณนะคะ ประสบพบเจอมาประสบการณ์ต่างๆนะคะ ได้ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่คุณจะต้องได้ทำอะไรกับมันสักอย่างนะคะ ซึ่งหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร กลัวที่จะทำไปแล้วมันจะเกิดข้อผิดพลาด เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะแสดงอะไรมาก เพราะคิดว่าบางทีถ้าทำไปเนี่ย ถ้าไม่ถูกต้อง หรือถ้าเป็นหรือชี้ไปในทางที่มันมันไม่ใช่ใน ในเส้นทางเนี้ย คุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด มันอาจจะทำให้คนอื่น ไปในทิศทางที่อาจจะเป็นในเรื่องของไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่หน่อยอ่ะมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ท่านพยายามที่จะนะคะ กระเทาะเปลือกของคุณโดยการที่ทำให้คุณได้เห็นสื่อต่างๆ ได้เห็นสัญญาณต่างๆ ได้เห็นเรื่องอะไรซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ บ่อยๆ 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 ให้คุณได้ตระหนักรู้ ให้คุณได้เหมือนกับได้เข้าใจชัดเจนแล้วคุณมาในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็มันอาจจะถึงจังหวะเวลาที่ทำให้คุณต้องได้มีการฝึกฝนนะคะ การไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าคุณสามารถไปในเส้นทางนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่จริงๆแล้วตัวตนของคุณและสิ่งที่ถูกกำหนดมานะคะ จริงๆแล้วมันก็การันตีได้แล้วล่ะว่าคุณมาเพื่อที่จะพบเจอเรื่องที่ทำให้เกิดการตกตะกอน เรียนรู้และก็มานะคะ เหมือนกับเป็นขุมทรัพย์นะคะ เป็นแหล่งขุมทรัพย์ขุมทรัพย์หนึ่งที่ได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นผู้ที่จะมาถ่ายทอดนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแหล่ง พลังใจ เป็นเหมือนกับคนฟื้นฟู เป็นเหมือนกับคนที่มาให้คำแนะนำให้คำปรึกษา จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แจกข้าวฟรีเนี่ย บางคนก็ชอบทำบุญทำทาน ชอบแบบรู้สึกสบายใจ รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ให้คำปรึกษา ที่ได้ให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆ คุณรู้สึกดีนะคะ เพราะว่าภายในของของคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ ชอบที่จะเห็นคนอื่นๆเขามีความสุข ชอบที่จะเห็นคนอื่นเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นในวันเวลาที่มันถึงเวลาที่มัน เหมาะสมแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าเกี่ยงอย่า เพราะเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่า อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อืม อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ทุกๆสิ่งมันถึงเมื่อถึงจังหวะเวลา ยังไงคุณก็หลีกพ้น อ่า หลีกหนี หลีกพ้น หลีกหนี หลุดพ้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขอให้คุณนะคะ ได้ใช้พลังภายใน อันนี้ของขึ้น ขอให้คุณได้ใช้โชว์ศักยภาพความสามารถของตัวเองออกมา คลิปนี้น่าจะเป็น น่าจะหนักไปในเกี่ยวกับคนที่มาทางในเรื่องของสายจิตวิญญาณ การตื่นรู้ ชาวแสง หรือคนที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับการเป็นผู้ให้ นะคะ คนที่อาจจะมาเรียนรู้ในด้านนี้ หน่อยเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เมื่อมีองค์ความรู้มีสิ่งดีๆ แล้วก็อยากที่จะเผื่อแผ่ออกไป สักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ถึงคุณจะบอกว่าก็ทำก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปอย่างเงี้ยแหละ แต่คุณก็ลองสังเกตดูว่าชีวิตของคุณน่ะเมื่อปฏิบัติถึงขั้นแล้ว เมื่ออยู่ในจุดที่ อ่าเป็นขุมทรัพย์ที่มันมีความเหมือนกับคล้ายๆกับแบบพลังงานมันเอ่อล้นออกมานะคะ คนที่มีแสง คนที่มีออร่าภายใน ไม่ว่าจะไปที่ไหนที่สว่างหรือที่มืด คุณก็จะเป็นคนที่มีแสงเปล่งประกาย ดึงดูดให้คนเข้าหา เมื่อถึงจังหวะเวลานั้นคุณจะสังเกตแล้วก็สัมผัสได้ว่าทำไมคนจะชอบเข้ามาหาคุณ ทำไมคนจะเหมือนกับดึงดูดให้คนเข้ามาขอคำปรึกษาเข้ามาเหมือนกับอยากที่จะนะคะ ได้พลังงานบวกกับคุณไป เพราะคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสื่อสาร เก่งในเรื่องของการใช้คำพูด ถึงแม้คุณจะที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่ในโลกของตัวเอง มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง แต่มันเมื่อถึงจังหวะเวลานะคะ แสงที่อยู่ในตัวคุณสุดท้ายมันก็จะเปล่งประกายออกมา เพราะมันเป็นสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างนะคะ สองใบนี้น่าจะตอบแล้วก็การันตีได้ชัดเจน คำว่าสวรรค์สรรสร้าง แล้วก็เป็นรูปของเปลือกหอยนะคะ เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นภาพของหอยสังนะคะ หากคุณได้เป่า หอยนี่นะคะ หอยสังตรงนี้ คนเขาจะชอบเอาไปในพิธีที่เป็นมงคลนะคะ เป่านะคะ เป็นสัญญาณแห่งการเหมือนกับ เปิดฤกษ์เปิดยามนะคะ ในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นการเป่านะคะ หอยสังมันคือการ บอกให้รับรู้ว่ามันถึงจังหวะเวลาแล้วนะ ที่ชื่อเสียงของคุณแสงออร่าเปล่งประกายที่อยู่ในตัวคุณนะมันถึงเวลาที่จะต้องเฉิดฉาย มันถึงเวลาที่จะต้องอ่าได้ เป็นเหมือนกับแสงที่จะให้คนอื่นๆนะคะ ได้มา เรียนรู้ ได้มารับรู้ ได้มารับฟัง ได้ ได้ ได้สัมผัสแล้วนะคะ หน่อยเชื่อว่าคุณน่ะมีความต้องการ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้เด่นไม่ได้ดังในเรื่องไหน แต่พอเราเข้ามาสู่เส้นทางสายนี้ มันรู้สึกมีพลัง มีความฮึกเหิม มีความแบบอยากที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆนะคะ พอคุณทำได้แล้วปุ๊บ คุณก็รู้สึกภาคภูมิใจ พอภาคภูมิใจแล้วคุณก็อยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะแชร์สิ่งดีๆ แต่เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ให้ไพ่มาบอกเล่า เขาบอกว่าหากคุณไม่ลองคุณก็จะไม่รู้ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเริ่มต้นนะคะ สิ่งนี้ได้ เพราะว่าพลังภายในของคุณน่ะนะคะ มันเปี่ยมล้นไปด้วยความเชื่อความศรัทธา เปี่ยมล้นไปด้วยสิ่งดีๆที่อยากที่จะให้กับคนอื่นๆ คุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณทำมันจะเป็นสิ่งที่ผิด หน่อยเชื่อว่า คุณมาถึงจุดนี้ได้ คุณกลั่นกรองอะไรมาเยอะ คุณได้รับได้รู้เรื่องราวอะไรมาเยอะมากมาย และที่สำคัญหากใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจ คุณลองสอบถามองค์ครูครูบาอาจารย์ของคุณดูนะคะ ว่าหากคุณทำสิ่งนี้แล้วนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณลองทำดูก็ได้นะคะ ลองทำลองเริ่มดูนะคะ เมื่อมันถึงเวลานะคะ มันจะมีนะคะ สิ่งที่เข้ามาแบบกระทันหัน เหนือความคาดหมาย คุณจะได้พบเจอสังคม คุณจะได้พบเจอความ การมองเห็นนะคะ การเปิดให้มองเห็นให้ดึงดูดให้คนหลั่งไหลเข้ามาในเส้นทางของคุณแบบไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อมันถึงจังหวะเวลา เมื่อมันถึงเวลาที่คุณต้องเปล่งแสง เป็นผู้ที่มีความ มีชื่อเสียงในด้านนี้ เป็นคนที่สามารถให้สิ่งดีๆกับคนอื่นๆได้นะคะ มันจะเกิดความเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันก็จะตามมา ส่วนใครที่บอกว่าไม่ได้อยากที่จะออกกล้อง ไม่ได้อยากที่จะทำตรงนี้ในเรื่องของการสื่อสาร เดี๋ยวคุณก็จะนะคะ ได้เป็นเหมือนกับที่ที่ เป็นคนที่มีแต่คนเข้าหานะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของ ไม่ได้เป็นหมายถึงไม่ได้ให้ในเรื่องของสิ่งของอย่างเดียวนะ เป็นให้ประสบการณ์ ให้ความรู้ ให้สิ่งที่เรียกว่า ประโยชน์นะคะ สำหรับคนอื่นๆ หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ หน่อยว่าคุณเข้าใจนะคะ คนที่มาทางเส้นทางเนี่ย ทางเนี้ยเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูด เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนถ้าฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ ขอให้พิมพ์คำว่า นะคะ สวรรค์สรรสร้างนะคะ เก้าแปด การปฏิบัติการทำโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ เป็นผู้ชี้แนะชี้นำนะคะ ตีกรอบจนมาเจอเส้นทางสายนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญ หรือแม้แต่กระทั่งมาเห็นคลิปหน่อยก็ไม่มีความบังเอิญในคลิปนี้ ให้ไพ่บอกเล่าในวันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ สวรรค์สรรสร้างนะคะ แล้วคุณก็จะพบความเหนือพบสิ่งที่เหนือความคาดหมาย จงเชื่อและศรัทธาค่ะ และสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย